สวัสดีครับผมวันนี้จะมาเสนอวิธีการใช้โปรแกรม xsplit ในการใส่ตัวหนังสือ และเทคนิคต่างๆนะครับ การใส่ตัวหนังสือในโปรแกรม xsplit ก็ง่ายนิดเดียวครับ ที่ Scene Source นะครับ ตรง Add แล้วก็กด Add text ได้เลย ก็จะปรากฏหน้าต่าง สำหรับแก้ไขตัว text ขึ้นมานะครับ เราสามารถพิมพ์หรือว่า copy paste ตัวอักษรตัวตัวหนังสือที่เราต้องการใส่เข้ามาได้เลย อย่างเช่น เดี๋ยวใส่คำว่าสวัส ดีครับ ใส่เสร็จแล้วเรากดโอเคได้เลยครับ เราสามารถเลือกขยายปรับขนาดตัวหนังสือของเราได้ตามต้องการเลย และสามารถแก้ไขตัวหนังสือเพิ่มเติมด้วยการคลิกขวา ที่ตัวแถบตัวหนังสือนะครับ ตรง text เราสามารถแก้ไขข้อความได้ สามารถเลือกฟอนต์หรือรูปแบบตัวอักษรได้นะครับ อย่างเช่น ผมจะใส่ฟอนต์เป็น ดี เอ็น เอส Montana ให้เป็นรูปแบบไทยๆนะครับ และสามารถใส่สีฟอนต์ในตรงนี้ครับ ถ้าฉากหลังสี background สีเข้ม แล้วก็ใส่ฟอนต์สีอ่อนๆอย่างสีขาว แต่ถ้า background สีอ่อน แล้วก็ใส่ สีฟอนต์เป็นสีเข้มๆอย่างสีดำนะครับ อย่างนี้ผมจะใส่เป็นสี เหลือง ตัว outline คือขอบด้านนอกครับ เราก็สามารถใส่สี outline ได้ตามที่ต้องการ แล้วก็เลือก ความบางความหนาของ ขอบตัวอักษรได้จากตรงนี้เลยครับ ขอบตัวอักษรเป็นสีขาวก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นแถบ opacity หรือความ บางหรือหนาของตัวอักษรนะครับ มัน ถ้าเลื่อนมาด้านน้อยๆ ตัวอักษรก็จะกลืนกับฉากหลังเยอะ ถ้าต้องการให้เห็นชัดที่สุดก็ปรับมาที่ร้อยครับ แล้วก็สไตล์ของตัวอักษรถ้าตัวหนาตัวเอียงมีเส้นใต้ หรือขีด ตรงกลางเป็นต้น การจัดเรียงมุมซ้ายจัดเรียงตรงกลางหรือมุมขวาเป็นต้นนะครับ แล้วเราสามารถตั้งให้ตัวอักษรเป็นตัววิ่งได้ โดยเลือกที่แถบ scrolling นะครับ ถ้าเลือกด้านซ้ายมันก็จะวิ่งไปทางด้านซ้ายครับ ช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราปรับนะครับ ถ้าด้านขวาก็จะวิ่งมาด้านขวา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าสมมติเราลองใส่ฉากหลัง แล้วตัวอักษรมันก็จะกลืนไปกับฉากหลังในบางส่วนนะครับ เราก็สามารถใช้ตรง outline นี้ให้เป็นสีเข้มเลือกแบบหนาครับ เพื่อให้ตัวอักษรเราตัดกับฉากหลังนะครับ อย่างเป็นต้นนะครับ หรือเราจะสามารถใช้เทคนิคการใส่แถบดำด้านหลังโดยการใส่รูปภาพสีดำลงไปเป็นฉากหลังของตัวอักษรก่อนครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อให้ตัวอักษรของเรานั้นเห็นชัดเจนได้มากที่สุด อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ลองปรับแต่งดูตามที่ว่าเหมาะสมกับแต่ละชิ้นงานที่เรากำลังทำอยู่ได้เลยนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ